พระชัยวัฒน์ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับเรานับเฉพาะรุ่นหลักๆนะครับที่เล่นกันเป็นมาตรฐานสากลก็ มีอยู่ด้วยกันสี่รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกจำง่ายเลยที่เขาเรียกพระชัยคลุมโปงนะครับก็คือ พระชัยปีสองห้าหนึ่งเก้านั่นเองพระชัยปีสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยถอดพิมพ์มาจากพระพุทธสีหิงนะครับของเอ่อทางใต้นะครับ โกโอ่งแล้วก็โกช่องนะครับ คุณโอภาสประพิษพงษ์พาณิชย์แล้วก็คุณวิชัยศศิราชสิรินะครับ เป็นศิษย์ที่หลวงปู่ดู่มอบหมายให้ไป สร้างพระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้ทั้งสองท่านนะครับโกองแล้วก็โกช่องเดินทางมา ติดต่อโรงงานที่กรุงเทพนะครับแล้วก็หล่อออกมาจำนวนน่าจะประมาณพันกว่าองค์บวกลบนะครับเป็นพระชัยรุ่นแรกซึ่งความสำคัญอยู่ตรงที่หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาให้ ต้นชนวนมาด้วย พระชัยรุ่นนี้ถือเป็นพระที่หล่อยุคแรกๆเลยนะครับนะฮะที่หลวงปู่ดู่ท่านอนุญาตให้จัดสร้าง ชนวนสำคัญมากนะครับชนวนเนี่ยทำมาจาก สตางค์รูครับสตางค์รูเนี่ยหลวงปู่ท่านได้มาจากการถากควายถากควายคืออะไรวัวควายในยุคสมัยก่อนนะครับติดลมขาหัก ข้อข้อเท้าซ้นกระดูกหักเนี่ย หลวงปู่ดู่ท่านมีวิชาในการรักษาวัวควายนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับก็ได้เงินค่ารักษามาเป็นสตางค์รูท่านก็ร้อยเป็น พวงเอาไว้นะครับ ท่านก็มอบสตางค์นี้มาเป็นต้นชนวนในการหล่อพระชัยวัฒน์ปีสองห้าหนึ่งเก้า ดำเนินการหล่อออกมาแล้วนะครับไม่ได้สวยทุกองค์ที่เขาเรียกพระชัยคลุมโปงเนี่ยมันเกิดจากการที่บางองค์เนี่ยมีเนื้อปกคลุมทั่วองค์เลยแต่หลวงปู่ท่านไม่ให้ทิ้งเลยนะครับท่านบอกว่าหล่อออกมาแล้วเนี่ยต้องนำมา อธิษฐานจิตแล้วก็จานให้ทุกองค์พระชัยรุ่นนี้นะครับ ที่สวยๆเนี่ยผมว่ามีเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่พอสวยนะครับก็จะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็หล่อมามีเนื้อปกคลุมหมดนะครับที่เขาเรียกว่าคลุมโปงนั่นเอง รุ่นนี้หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาจารย์ให้ทุกองค์สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าบูชาพระรุ่นนี้มีโอกาสนะครับ ทางคณิตศาสตร์เขาก็ว่าว่ามีโอกาสหนึ่งในสี่ที่หลวงปู่ดู่ท่านจะเป็นคนตัดช่อชนวนเอง อันนี้โกโองนะครับเคยให้ ข้อมูลไว้ว่า โรงงานเนี่ยจะคิดค่าตัดช่อชนวนเพิ่มโกบอกไม่ได้มัน เป็นการเปลืองเงินของวัดนะครับ ก็เดินทางมากับโกช่องแล้วก็รับเอาพระชุดนี้มาตัดช่อชนวนเองมีสี่ท่านที่ร่วมกันตัดช่อชนวนคนแรกนะครับโกช่อง คนที่สองนะครับโกโองคนที่สามจะเป็นฆราวาสอีกท่านหนึ่งนะครับจำไม่ได้ว่าเป็นใครคนที่ท่านที่สี่นี่คือหลวงปู่ดู่ท่านลงมือตัดช่อชนวนเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นพระชัยวัฒน์ปีสองห้าหนึ่งเก้าจึงเป็นพระชัยที่อยู่ในใจของหลายๆคนเลยนะครับจะเป็นรุ่นแรกๆเลยที่คนมักจะเลือกเอามาอาราธนาบูชาครับผมนี่ครับประวัติเนี่ยฟังแล้วขนลุกเลยครับ พระชัยวัฒน์ปี สองห้าสองสอง ครับ สร้างถัดมาจากปี สองห้าหนึ่งเก้า ไม่นานนะครับ แล้วก็คณะผู้จัดสร้างก็ยังคงเป็นชุดเดิมคือโกโอ่งและก็โกชองนะครับ ปีนี้จะหล่อพระหลายรุ่นด้วยกันเลยนะครับ พระชัยก็เป็นหนึ่งในนั้น พระชัยปี สองห้าสองสอง ถอดพิมพ์มาจากพระกริ่งมหาราชวัดพระเชตุพนนะครับ หลวงปู่ดู่ยังคงจานใต้ฐานให้ทุกองค์นะครับ สร้างเป็นสองเนื้อครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อโลหะผสม เงิน สองร้อยสิบหก องค์นะครับ โลหะผสม สามพัน องค์ครับ ทุกองค์หลวงปู่ดู่ยังตอนนั้นท่านยังแข็งแรงแล้วก็เมตตาจานให้นะครับ มีพระที่ทำมาเป็นพิเศษด้วย พระอุดกลิ่งก็มี พระชัยที่อุดกลิ่งก็มีนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยการอุดกลิ่งแล้วหลวงปู่ดู่ท่านจะจานให้อย่างมากเลยนะครับ แบบอุดผงพุทธคุณใต้ฐานก็มีนะครับ แบบที่อุดผงพุทธคุณโดยมากเจอเป็นเนื้อเงินนะครับ พระชัยวัดรุ่นนี้นะครับ โดยมากหล่อออกมาได้สมบูรณ์ไม่เหมือนรุ่นแรกที่บางองค์จะเป็น มีเนื้อปกคลุมอยู่นะครับ เนื้อโลหะปกคลุมอยู่ที่เรียกกันว่าคลุมโปง แต่ชุดรุ่นที่สองเนี่ยหล่อออกมาได้งดงามทุกองค์เลยนะครับ พระชัยวัดปี สองห้าสองสอง เนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นนึงที่ผมแนะนำให้เก็บก่อนที่ราคาจะแพง เพราะว่าเนื้อโลหะผสมเนี่ยยังอยู่หมื่นบวกลบ โดยที่มีรอยจานหลวงปู่ดู่ด้วย และพุทธศิลป์สวยงามมากกระแสโลหะเนี่ยซึ้งทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อโลหะผสมเลยครับ ต่อไปนะครับ พระชัยวัฒน์รุ่นมาตรฐานของหลวงปู่ดู่ก็จะขยับมาเป็นปี สองห้าสองห้า เลยดำเนินการสร้างโดยหลวงลุงมนิตเขียวดารา แล้วก็คุณช้างลาดดำเนินนะครับ คือพระชัยไตรสรณคม แล้วก็พระไพรีพินาศไตรสรณคมนะครับ วันนี้เราไม่นับพระกริ่ง จริงๆชุดนี้มีสามองค์ คือมีพระกริ่งไตร พระชัยไตร แล้วก็พระชัยไพรี เราก็นับแต่พระชัยมาเป็นรุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่นะครับ ที่เป็นรุ่นมาตรฐานจัดสร้างปี สองห้าสองห้า นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมทั้งสิ้นนะครับ บางองค์ก็ออกทองเหลือง บางองค์ก็ออกทองแดง บางองค์หลวงปู่ดู่เมตตาจารย์ใต้ฐาน บางองค์หลวงลุงลำไยก็เมตตาจารย์ให้นะครับ พระชัยรุ่นมาตรฐานสี่รุ่น แต่ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ จริงๆศิษย์สร้างถวายอีกหลายรุ่นเลย ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอเป็นภาพกว้างๆก่อน คุณคณิตก็ทำนะครับ พระชัยนะครับ แล้วก็พระชัยพิมพ์ท่านเจ้ามาหลวงปู่ดู่ก็อธิษฐานจิตให้นะครับ มีอีกหลายรุ่นเลย อาจจะมาเจาะในวันหลังวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับ